ทุกท่าน วันนี้ เป็นวันที่ หก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี แรม สิบห้าค่ำ เดือนหก ปีมะโรง วันนี้วันพระใหญ่ วันพระใหญ่ ในส่วนของ พระสงฆ์ ก็ต้องลงทำอุโบสถ ฟังพระปาติโมกข์ เพื่อเป็นการ ตรวจตราดู ทบทวนดู ศีลสิกขาบทของตน สองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบท อันใด ที่บกพร่องอยู่ ก็จะต้องปรับปรุง ให้ดีขึ้น ยกเว้น ศีลสิกขาบทที่มีโทษหนักที่สุด ที่เรียกว่าปาราชิกสี่ข้อเท่านั้นเอง อันนั้นต้องเปลี่ยนเพศ ไปเป็นสามเณรเสีย หรือเป็นฆราวาสเสีย เรียกว่า ขาดจากความเป็นพระ ต่อไม่ติด แก้ไขไม่ได้
สองศูนย์ไม่ได้
เป็นการรักษาไว้ซึ่ง
ขโมยนี่ก็ไม่ได้
พุทธบัญญัติ คือข้อที่พระพุทธเจ้า ตรัสวางไว้ ว่า สิบห้าค่ำขึ้นหรือแรม สิบสี่ค่ำแรม และ สามัคคีอุโบสถ ภิกษุต้องลงฟังพระปาติโมกข์ สาม เป็นการรักษา ซึ่งความสามัคคีแห่งหมู่สงฆ์ สี่ เป็นการสร้าง ขันติธรรมคือความอดทน และห้า เป็นการเจริญสมาธิภาวนา นี่เรียกว่าวันพระใหญ่เป็นอย่างนี้ ในส่วนของพระ ในส่วนของโยม ถ้าหากว่าเราเป็นคนที่เกินจาก หกสิบ ปีขึ้นไปนะ เราจะนึกเห็นภาพ ของ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรา ทำนา ทำสวน ทำไร่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำนา พอยังทำไม่เสร็จ วันพระแปดค่ำก็จะบอกว่า เออ วันพระนี้ ยังไม่ไปวัดหรอก เพราะยังทำนาไม่เสร็จ แล้วมันก็เป็นวันพระเล็กด้วย แต่พอถึงสิบห้าค่ำก็จะบอกว่า เอ วันนี้ต้องไปวัดหน่อย เพราะเป็นวันพระใหญ่ ถึงแม้ว่าทำนาเราไม่เสร็จก็หยุดไว้ก่อน นี่คือ คำพูดทั้งหลาย ที่ คนแต่ก่อน ใช้กันมา ข้าพเจ้าจะต้องทำดีทุกวัน ในขณะที่ร่างกายและสติปัญญาของข้าพเจ้ายังใช้ได้อยู่ เพราะอะไร เพราะว่าต่อไปนะถ้าร่างกายของเรามันไม่เอื้ออำนวยมันก็ทำได้ไม่เต็มที่ ถ้าจิตใจของเรามันไม่เอื้ออำนวยเราก็ทำได้ไม่เต็มที่ อย่างเงี้ย เมื่อก่อนเนี่ย นู่นน่ะ ลูกคุณพ่อสร้อยไอ้เที่ยวมานั่ง วันพระ เล็กวันพระใหญ่อย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนกับพระของเรา กวาดทุกวัน เนี่ยกวาดทุกวัน แต่ถามว่า เอ๊ะเบื่อไหมเนี่ย เออก็คงเบื่อบ้างแหละ สมหมาย ของ บุคคล ในโลก ที่ สมปรารถนา ได้โดยยาก เออ สี่อย่าง นะ ความ ปรารถนา ต้องการให้สมหมาย ของบุคคล ในโลก ในโลกเนี้ย ขอให้ ทรัพย์สมบัติ
อายุยืน
จงเกิดมี แก่ข้าพเจ้า โดยทางชอบธรรม ด้วยเถิด โยมอย่าไป ขอยศ ยศนะครับยศคือความเป็นใหญ่ จงมีแก่ข้าพเจ้าและญาติพวกพ้องของข้าพเจ้า โดยทางชอบธรรมเห็นไหมเนี่ย ปรารถนาอย่างนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามียศด้วยขอให้ญาติข้าพเจ้ามียศด้วยขอให้พวกพ้องข้าพเจ้ามียศด้วย โดยทางชอบธรรม ขอให้ข้าพเจ้า มีอายุ ยืนยาว เออ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว
นี่ไงขอให้ข้าพเจ้ามีอายุ
ปรารถนา
ความปรารถนาที่ไม่ได้
เพราะว่าไอ้คำว่ามีอายุยืนยาวเนี่ยก็ไม่บอกว่าว่า สุจริตหรือทุจริตมันเป็นเรื่องปกติเฉยๆมันยังไม่บอกว่าทุจริต ขอให้ข้าพเจ้าหลังจากตายแล้วได้เกิดในสวรรค์ เออท่านก็บอกว่ายาก ได้ไม่ได้ไม่รู้อะทำได้โดยยาก ก็อย่ามัวประมาทกันอยู่นะครับ สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวร โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหรันตุ สัตว์ผู้ใดที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด อิทังโน ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุ ขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพาน ด้วยเถิด ขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์ แก่ตัวข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร บิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวาร จงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเม วะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเข เต กายโก ภวะสัมพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมา เต ภวันวันตรายโย สุเข เต โยโก ภวะสัม พิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโย สุเข เต กายโก ภวะอภิ ธนาเส เลสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติ โยวันโน สุขัง อา ลัง วัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก พลวัตโก วันนวัต สุขวัตโก โห ตุสัมปทาทุกขโรคพยาเว ราโส ตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลา โสติภาค ยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิ จยสวัสตวัส จะชีวสินติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทว สัพพพุทธานุภาเวนัสตาโส เทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพลังรักขันตุสัพพเทว